ซีเอ็ด สวัสดีค่ะ วิวนะคะ วันนี้นะคะวิวก็มีหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ออกใหม่ของ ซีเอ็ด เลยค่ะ เล่มนี้เลยค่ะคัมภีร์สนทนาภาษาอังกฤษนะคะ ที่คนอยากเก่งต้องมี Perfect English Conversation ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้ามีบัตรสมาชิกลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ด้านในเนื้อหานะคะ เขาจะรวบรวมบทสนทนานะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทั้งคุยแบบตัวต่อตัว คุยผ่านทางโทรศัพท์นะคะ หรือว่าเมาส์ผ่านห้องแชทออนไลน์นะคะ ครอบคลุมหลากหลายสถานการณ์เลยค่ะ เหมาะสำหรับสายเมาส์อย่างเราจริงๆเลยค่ะ ด้านในนะคะเขามีให้สแกน คิว อาร์ code ด้วยนะคะ ฝึกฟังนะคะ สำเนียงของเจ้าของภาษาเลยค่ะ แล้วก็ด้านในมีอีกนะคะมีทั้งหมดนะคะ เก้า บทนะคะ แต่ละบทนะคะก็มี หก unit ค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็หาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด ทุกสาขาเลยนะคะ หรือจะทักไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you.